สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยค่ะ วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง แยกแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะทุกคน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ เดี๋ยวท้ายๆคลิปใจจะบอกวิธีการสังเกตฮานอยอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน หรือว่าเรามาสังเกตกันวันที่ห้าเลยสำหรับใครที่เข้าดูตั้งแต่ต้นๆเนาะค่ะ คลิปฮานอยจะยาวหน่อยนะคะทุกคน เก้าถึงสิบ นาทีเลย เพราะว่ามันมีทั้งหมด หก ห้านอย ใจก็อธิบายให้ฟังด้วยนะคะทุกคนค่ะ เรามาดูค่ะทุกคนวันนี้เด่นไม่ค่อยเข้านะคะทุกคนแต่ว่าไปไหลเลขเด่นประจำวันพี่น้องมาเบิ่งเด้อ หน่อยเฉพาะกิจใจให้เจ็ดและหกนะคะ มาตัวเจาะทั้งสองคู่เลยมาศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สี่ มาหน่อยเดียวนะคะทุกคนเข้าคู่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าคู่ตัวเจาะเข้าคู่สี่สองสองสี่ตัวเจาะนะคะทุกคนเจ็ดกับสองมานะคะทุกคนมัดรวม หน่วยกาชาดให้หนึ่งและศูนย์หลุดมาแปดเจ็ดเจ็ดสองเก้าพี่น้องขาเจ็ดกับสองมาอีกครั้งนะคะ ทีนี้ หันไปหาเลขเด่นประจำวันแล้วพี่น้อง เด่นพิเศษจะให้เจ็ดและหกมาเบิ้ลจริงๆนะคะทุกคน แต่ไม่เบิ้ลในตัวนะคะ มาเบิ้ลศูนย์ศูนย์เลขเด่นประจำวัน มาสองศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ค่ะพี่น้องคะปกติจะให้สามและสองมาสามศูนย์ศูนย์ห้าหกมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนเลขศูนย์เลขเด่นประจำวันมา อ่าห้าเนาะค่ะห้ากับศูนย์พี่น้องเข้าคู่ห้าหกด้านบนนะคะ วันนี้คู่ไม่ค่อยเข้าเนาะพี่น้อง วี ไอ พี ใจให้ห้าและสี่มาสองเจ็ดหกแปดหกหน่วยสุดท้ายก็หลุดนะคะ ทุกคนแต่ว่ามาเลขเจ็ด เลขมัดรวมนะคะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี เป็นคนตาม เอฟ ซี สังเกตเอาเด้อค่ะว่าตัวใดไหลพี่น้องก็ตามตัวนั่นล่ะพี่น้องเบิ้งดีๆนะคะ ทุกคนปัจจัยเป็นของ เอฟ ซี เองนะคะ ไม่ใช่ของแอดมินพี่น้องเบิ้งดีๆนะจ๊ะ มาต่อนะคะทุกคนสำหรับวันที่หกนะคะ ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ห้ามาสี่ตัวบนน้อยปกติสองสามศูนย์ศูนย์ น้อยพิเศษเก้าสองศูนย์แปดน้อย วี ไอ พี ห้าสองเจ็ดหก สองบวกสามบวกเก้าบวกสองบวกแปดบวกห้าบวกสองบวกเจ็ดบวกหกได้สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ลบหนึ่งเหลือสี่สิบสามบวกหนึ่งได้สี่สิบห้าคู่สี่สิบสี่คือคู่ผลรวมไม่ใช่คู่มัดรวมที่ใจจะมาหาความน่าจะเป็นให้ท่านได้รับชมนะคะ คู่สี่สิบสามคือคู่ผลลบหนึ่งคู่สี่สิบห้าคือคู่ผลบวกหนึ่งแล้วใจจะเอาสามคู่นี้มาหาความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชม นะคะวันนี้ก็ใครอยากได้สามตัวก็สี่สามหนึ่งถึงสี่สามเก้า สี่สี่หนึ่งถึงสี่สี่เก้า สี่ห้าหนึ่งถึงสี่ห้าเก้าวันนี้เขียนห่างไปตกรอบนะคะทุกคนตกกรอบขอโทษขออภัยนะคะทุกท่านค่ะ เรามาดูกันค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนใจขออนุญาตดูก่อนนะคะเมื่อวานนี้หลุดนะคะทุกคนสามตัวหลุดเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้ค่ะ มาดูค่ะสามหนึ่งถึงสามเก้า สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ เอฟ ซี ค่ะ สามหนึ่งถึงสามเก้านะคะพี่น้องเจมัก สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามแปดนะคะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้าค่ะทุกคน สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะมาดูตัวเด่นก่อนค่อยพิจารณาคู่ด้านบนว่าท่านจะชอบหรือเปล่านะคะเด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่หนึ่งและศูนย์ กาชาดหนึ่งและศูนย์ สองน้อยนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลพี่น้อง เบิ้ลก็จะเป็นเบิ้ลหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หรือเบิ้ลด้านบนนะคะหรือรอดูเลขเบิ้ลประจำวันก็แล้วแต่ความชอบค่ะทุกท่านค่ะ เด่นพิเศษนะคะเก้าและแปด เด่นปกติสองและหนึ่ง เด่น วี ไอ พี สี่และสามมาดูตัวเจาะกันค่ะ เอฟ ซี ค่ะหนึ่งและศูนย์หน่อยเฉพาะกิจนะคะมีสาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งนะคะทุกคนส่วนศูนย์ประจำวันศูนย์ด้านบนวันนี้ไม่มีนะคะทุกคนศูนย์ประจำวันมีทั้งหมดดังนี้นะคะ ใจจะบอกท่านสองรอบนะคะทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์อีกครั้งค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์เลขศูนย์ที่ใจบอกไปเมื่อกี้นี้ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะถ้าชอบเด่นพิเศษเก้าและแปดเป็น สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้าค่ะ เอฟ ซี ขา เด่นปกติสองและหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง ห้า สองนะคะ วี ไอ พี สี่และสาม สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม สาม สี่ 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 ห้า สี่นะคะทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องถ้ามักก็ค่อยตามถ้าบ่มักให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะทุกคนเรามาดูเลขมัดรวมกันนะคะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันที่หกธันวานะคะอยู่ที่เลขหนึ่งและเลขสามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แต่ทีนี้นะคะเรามาดูคู่มัดรวมนะคะทุกคนใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูอีกทีนะคะ อ๋อคู่เด่นแยกกับมัดรวมพี่น้องใจเว้าผิดนะคะทุกคนหรือว่าถ้าใครชอบคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันก็พิจารณาเอาพี่น้องจับได้คือกันนะคะทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบนะพี่น้องสังเกตเอาว่าคู่เด่นแยกหรือมัดรวมเข้าคู่เด่นแยกหรือคู่เลขเด่นประจำวันเข้าพี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะคะ มัดรวมหนึ่งกับสามมีสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามสามสี่สามห้าสามค่ะทุกท่านค่ะทีนี้ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นมัดรวมค่ะ หน่วยเฉพาะกิจหนึ่งและศูนย์นะคะทุกคนถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านทำแบบนี้นะคะมัดรวมหนึ่งและสาม หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์สาม สามศูนย์จับแบบนี้ไปทุกๆหน่อยนะคะทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้อง คนเราดวงไม่เหมือนกันนะคะทุกคนวันนี้คลิปอาจจะเร็วนะคะทุกคนขาเหมือนแอดมินพูดเร็วมาก เอฟ ซี ถ้าสมมติว่า ใครฟังไม่เข้าใจนะคะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะลดความเร็วลงหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกใจได้นะคะทุกคนคะสำหรับวันที่นะคะทุกคนก็วันที่หกเนาะค่ะทุกคนเรามาดู เลขเด่นประจำวันแล้วมาสังเกตฮานอยกันนะคะทุกคน สังเกตไปด้วยกันนะคะทุกคนสังเกตดีๆพี่น้องแอดมินบางท่านสังเกตใจเก่งมากนะคะทุกคนแอดมินเองสังเกตกับสังเกตตามใจนั่นแหละพี่น้องค่ะเพราะว่าใจเล่นเพราะเป็นเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินมาบอกนะคะว่าเออให้หน่อยนี้หน่อยนี้นะคะให้สังเกตแบบนี้โอ้เก่งมากเลยนะคะ เอ่อสำหรับ เลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะอยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ เรามาดูกันค่ะทุกคน สังเกตตั้งแต่น้อยแรกเลยนะคะน้อยเฉพาะกิจน้อยกระชาติน้อยพิเศษเด่นแยกเข้าหรือไม่สามน้อยแรกเลยนะคะทุกคนถ้าเด่นแยกไม่เข้าเลยให้ เอฟ ซี ไปสังเกตดูว่าสามน้อยนี้ เลขเด่นประจำวันไหลหรือไม่มัดรวมไหลหรือไม่นะคะเลขเด่นประจำวันไหลตามเลขเด่นประจำวันมัดรวมไหลตามเลขเด่นมัดรวมนะคะ หรือว่าถ้าสามน้อยนี้เข้าก็สามารถตามน้อยปกติกับน้อย วี ไอ พี ได้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าสามน้อยนี้หลุดหมดทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวันนะคะ ใจไม่อยากให้ทุกท่านตามน้อยปกติกับน้อย วี ไอ พี ค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าสามน้อยนี้หลุดหมดนะคะทุกคนโอกาสที่จะเข้านั้นมันน้อยมากจริงๆนะคะทุกคนโอกาสเข้าก็มีนะคะทุกคนแต่ว่า ก็น้อยนะคะทุกคนคะเดือนหนึ่งสิมีอยู่ดอกพี่น้องจากเทียหนึ่งนี่แหละค่ะทุกคนถ้าสมมุติว่าหลุดหมดเลยนะคะทุกคนคะ แล้วก็มาสองนอยนี้เข้านะพี่น้องเดือนหนึ่งหรือสามเดือนสิมีเทื่อหนึ่งพี่น้องค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องพี่น้องกะสังเกตดูดีๆนะคะปัจจัยเป็นของแอดมินเป็นของ เอฟ ซี เองนะคะทุกคนใจเย็นๆพี่น้องถ้ามีเวลาก็มานั่งไต่ตองดูถ้าชอบเนาะค่ะก็ไม่ว่ากันพี่น้องคนเฮามักก็คือกันจ้ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ